สวัสดีค่ะ ทักทายวันพุธนะคะเพื่อนๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยหอย ยำก้อยหอยพี่น้อง ก้อยหอยนานะคะ หอยเชอรี่พี่น้อง ยำพี่น้อง ก้อยๆๆ แบบอีสานบ้านเฮานะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ เพิ่งนึ่งข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีมาก วันนี้บรรยากาศดีนะคะ ก้อยหอยพี่น้อง ก้อยแบบอีสานบ้านสารคามบ้านข่อยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำลายแตก ใส่พริก ใส่พริกขั่วเอง ข้าวคั่วขั่วเองนะคะ พริกขั่วเอง ใส่พริกกับขั่วเองนะคะ พริกผงนะคะ โอเคนะคะ โอ้ย ลืม พริกขั่วเองพี่น้อง เผ็ดๆ แซ่บๆ แซ่บๆ ข้าวคั่วน้ำปลาร้าพี่น้อง ชูรสนิดหน่อยนะคะ แซ่บ หัวโขลกเคเลพี่น้อง ล้างหอยดีๆ ต้มหอยสองน้ำพี่น้องเอ้ย เอาเกลือคั่นหัวหอยก่อนนะคะ คั่นหัวหอยมันขาวมันสะอาดก่อนพี่น้อง ฆ่าเชื้อโรคมันถิ่มก่อนพี่น้อง ดูนะคะ ฆ่าเชื้อโรคมันถิ่มแล้วหอมหอมพี่น้อง คั่นน้ำเกลือน้ำส้มสายชูพี่น้อง คั่นหอยก่อน เดี๋ยวค่อยมาลวกนะพี่น้อง ลวกแบบน้ำเดือดๆ นะคะ อ่ะ คุณป๋า ขั่วพริกคุณป๋ากับไอพี่น้องเอ้ย แต่ตัวนั้น <laughs> โอ้ย แซ่บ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  หัวกูรูกีรีพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง คูรูคีรีหัวบักหอยย่างบ่ซอยพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย กินเบิดมื้อละข่อย มักแนวจั่งซี้พี่น้องเอ้ย อาหารพิซซงพิซซ่าบ่เข้าปากจักเทื่อดอก บ่มัก มักของใส่ปลาแดก ปลาแดกเหยาะนิดนึงนะคะ ชูรสปลาแรมปลาแรม ข้าวคั่วก็คั่วเอง พริกผงก็คั่วเองนะคะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ คั่วซอยดีๆ ดีๆ พี่น้อง หอม หอมเยอะๆ ตะไคร้เยอะๆ แล้วก็ข่าเยอะๆ สดๆ นะคะ โอเคนะคะพี่น้อง ขอทานก่อนนะคะ โอเคนะคะ แซ่บเวอร์ เดี๋ยวจะว่าบ่บอก ผักก็สดๆ นะคะ หิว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  ก็ทานก่อนนะคะ ทานด้วยกันไหมคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย แซ่บหลายฝีมือมาดามเองนะคะ ใกล้ๆ หน่อยสิ